มาอีกแล้วนะมาอีกแล้วเรื่องแบบ ลัทธิไม่นับแคลนะลัทธิไม่นับแคลอันนี้คือขี้เกียจพูดมากแล้วไอ้เรื่องไม่นับแคลไม่นับแคลคือนับแคลไม่นับแคลเนี่ยมันเป็นไม้บรรทัดนะครับสำหรับคุณซึ่งมันเป็นประโยชน์ต่อตัวคุณเองอ่ะมันเป็นประโยชน์กับมึงอ่ะ มึงมึงยังไม่นับเลยนะครับไม่นับไม่ไม่ ไม่ต้องการนับปฏิเสธ นะครับที่จะนับปฏิเสธที่จะรู้ว่าเออประมาณอาหารที่เรารับประทานต่อวันเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณกี่กิโลแคลอรี่ซึ่งมันจะเป็นข้อดีแล้วก็ความง่ายสำหรับเราด้วยว่าสมมุติเราต้องการที่จะเพิ่มน้ำหนักใช่ไหมครับเรารู้ว่า รับประทานประมาณนี้ อ่ะสมมุติสมมุตินะ carb สามร้อย โปรตีนหนึ่งร้อยห้าสิบ fat หนึ่งร้อยสมมุตินะครับอันนี้ขอเป็นเลขสมมุติไปก่อน ถ้าอยากที่จะต้องการเพิ่มน้ำหนัก มันก็ต้องไปเพิ่ม ตัวใดตัวหนึ่งในสามอันนี้นะครับแล้วก็ควบคุม บวกลบคูณหารแคลอรี่ออกมา เพื่อที่จะรู้ว่าเออสมมุติว่าเพิ่มไปสัก เอ ห้าร้อยกิโลแคลอรี่สองร้อยห้าสิบกิโลแคลอรี่ขึ้นมาแล้ว รูปร่างหน้าตามึงออกมาเป็นยังไงน้ำหนักมึงเพิ่มขึ้นไหมกล้ามเนื้อมึงเพิ่มขึ้นไหมสิ่งที่เพิ่มมาคืออะไร แฟต กล้ามเนื้อ หรือ น้ำในร่างกาย นะครับ มันเอาไว้วัดมันมีประโยชน์มากนะครับมันมีประโยชน์มากๆมึงจะไม่นับได้ก็ต่อเมื่อมึงนับได้แล้วนะครับการปฏิเสธที่จะที่จะไม่นับไม่สนใจว่ามันมันมีศาสตร์ด้านการนับแคลอรี่อยู่เนี่ยผมถือว่าอันนี้คือเป็นอวิชชานะฮะผมผมมองเลยว่าเป็นมันเป็นอวิชชา เอ่อแล้วก็มันมันมีมันมีเป็นเป็นกฎบางอย่างที่ควบคุมเราอยู่แล้วนะครับควบคุมชีวิตมนุษย์ทั่วไปอยู่แล้วว่าเออมันมันใช้ประมาณนี้มันทำประมาณนี้นะครับคือแต่ละคนน่ะผมก็เข้าใจแหละว่ามันก็ไม่ได้ operate ร่างกายไม่ operate เหมือนกันไม่ได้ใช้ชีวิตเหมือนกันทุกคนทุกคนไม่ได้ออกกำลังกายเหมือนกันทุกคนไม่ได้เผาผลาญระดับเดียวกันแต่ถ้าคุณรู้ว่าวันนี้คุณ สิ่งที่คุณทำวันนี้มันใช้พลังงานไปเท่าไหร่ รับประทานไปเท่าไหร่บวกลบคูณหารน่ะการที่คุณจะควบคุมสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตเช่นต้องการที่จะเพิ่มน้ำหนักเพิ่มกล้ามเนื้อลดไขมันเนี่ยมันจะทำง่ายมากนะครับมันจะทำได้ง่ายมาก เอ่อไม่เราเราจะไม่งมอ่ะเราจะไม่ต้องมางมว่าเอ้ยเรามาเรามาเรามาถูกทางหรือยังนะครับเพราะมันแค่บวกตัวเลขขึ้นไปนะครับบวกตัวเลขขึ้นไปว่าไอ้สิ่งที่เรากินอยู่แล้วเนี่ยยิ่งถ้าใครทำ meal prep นะครับจะง่ายมากเลยเพราะมันก็แค่เพิ่มปริมาณเอ่อ carb ที่ใส่ไปแต่ละมื้อ โปรตีนที่ใส่ไปแต่ละมื้อเนี่ยค่อนข้างง่ายเลยนะครับจัดการชีวิตตัวเองง่ายมาก นะครับเรื่องเรื่องการนับนับแคลอรี่ นะครับ